นางสาวนันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการเปิดเผยว่าโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการทางด้านประวัติศาสตร์นั้นมีการแสดงแสงเสียงสื่อผสมในรูปแบบมิวสิคัลรำลึกเหตุการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองตอนปราการเวลา The Theatre โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าผู้ทรงวางรากฐานสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่คนไทยและระลึกถึงวีรบุรุษผู้เสียสละปกป้องอธิปไตยรักษาดินแดนของชาติอีกทั้งยังเป็นการสืบสานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นส่งเสริมการศึกษาเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการ สำหรับการแสดงแสงเสียงสื่อผสมในรูปแบบมิวสิคัลรำลึกเหตุการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองตอนปราการเวลา The Theatre เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมฟรี สี่ รอบการแสดงตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป นอกจากนี้ก่อนการแสดงยังสามารถเข้าชมนิทรรศการป้อมพระจุลจอมเกล้าและชมชิมช็อปสินค้าคุณภาพและในเขื่อนขันมาร์เก็ตชุมชนคนสมุทรปราการได้ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาโดยมีรถบัสอำนวยความสะดวกตามจุดสำคัญตลอดงาน
การจัดงานในครั้งนี้นะคะสำหรับปราการเวลา The Theatre จริงๆเนี่ยเรา เราอยากให้คนได้ตระหนักนะคะรู้ถึงประวัติศาสตร์นะคะของเหตุการณ์รศสิบสองที่ เป็นการเสียสละนะคะนะคะในในครั้งนี้นะคะที่เราได้ ประเทศไทยเรานะคะรักษาสยามของเรานะคะในสมัยครั้งนั้นนะคะและที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าเราย้อนเวลากลับไปแล้วเนี่ยเเราจะเห็นว่าคำว่า จังหวัดสมุทรปราการนะคะที่เราเราพูดจนติดปากจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยสมุทรเนี่ยแปลว่า น้ำมหาสมุทรปราการแปลว่าป้อมเพราะฉะนั้นค่ะ ป้อมปราการของป้อมพระจุลนั้นคือป้อมที่อยู่ที่ปากอ่าวนะคะ ปากอ่าวที่ทำหน้าที่ในการรบในครั้งนั้นในวันนั้นในการรุกรานของข้าศึกแล้วก็ป้องกันประเทศสยามนั้นไว้ในวันนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้เราทุกคนได้ตระหนักรู้แล้วก็รักหวงแหนใน แผ่นดินไทยที่เรารักษาไว้นะคะนั่นของในองค์พระมหากษัตริย์ที่สำคัญที่สุดค่ะนะคะที่ต้องต้องบอกถึงตรงนี้ก็คือว่าขอเล่าอีกนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าคำว่าปราการที่ที่ได้พูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ย แม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดเนี่ยมันมีป้อมปราการทั้งหมดยี่สิบกว่าป้อมคือยี่สิบห้าป้อมนะคะหนึ่งในนั้นมีป้อมพระจุลแล้วก็ป้อมผีเสื้อสมุทรที่ทำหน้าที่เนี่ยค่ะที่ ต้านข้าศึกไว้ทางน้ำนะคะและที่สำคัญที่สุดก็คือ เป็น วิสัยทัศน์ของ พระเจ้าแผ่นดินของเราในสมัยก่อนก็คือรัชกาลที่สามที่ท่านทรงสร้าง ป้อมทั้งหมดในสมัยของท่านนะคะแล้วมา ทำนุบำรุงแล้วก็ปรับปรุงนะคะสร้างต่อในสมัยของรัชกาลที่สี่และมาได้ใช้ในรัชกาลที่ห้านะคะ นะคะซึ่งที่จริงๆจริงๆที่พี่ที่พี่ตู่ได้ไปที่ป้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นป้อมผีเสื้อสมุทรและป้อมพระจุลนั่นก็คือว่าอิฐ อิฐนะคะอิฐที่สร้างป้อมต่างๆเนี่ยค่ะนะคะสมัยก่อนเราใช้จากที่อยุธยา แต่ในสมัยท่านเนี่ยท่านก็นำมาปรับปรุงใหม่ก็คือนำเข้าจากประเทศอังกฤษ ถ้าไปดูทุกวันนี้ยังมีอิฐเหล่านั้นให้น้องได้เห็นอยู่ที่เป็นป้อมต่างๆที่สร้างให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเพื่อป้องกันข้าศึกทางน้ำ ที่สำคัญที่สุดก็คือท่านทรงสั่ง ปืนเสือหมอบมาอีกด้วยปืนเสือหมอบที่ใช้สู้รบในครั้งนั้นนะคือสั่งมาจากต่างประเทศที่ทันสมัยที่สุดในครั้งนั้นนะคะ แล้วรวมไปถึง เงินถุงแดงที่บอกทำไมถึงมีเงินถุงแดงเคยได้ยินคำนี้แล้วซึ่งสมัยก่อนก็คือสมัยรัชกาลที่สามพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ท่านมีการค้าที่สำคัญกับ ต่างประเทศท่านบอกท่านรับสั่งว่าให้เก็บเงินถุงแดงนี้ไว้เพื่อสำหรับเวลาที่บ้านเมืองต้องใช้ในยามคับขันแล้วก็ได้ใช้จริงๆค่ะเงินถุงแดงทั้งหมดในการซื้อประเทศสยามของเรากลับมาในครั้งแตกต่างแน่เพราะทุกคนที่ไปนั่งในวันนั้นนะคะ เราจะอยู่ใน ที่ที่เกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆนั่นคือที่ป้อมพระจุลที่บอกนะคะว่าเป็นป้อมแรกอยู่ปากอ่าวที่สู้รบกับประเทศที่เข้ามารุกรานนะคะและที่สำคัญที่สุดก็คือการย้อนเวลากลับไปเนี่ยโดยการที่เล่าเรื่องนะคะเล่าเรื่องที่บอกว่า ผ่านม่านน้ำเราจะมีเรือรบหลวงนะคะที่อยู่ตรงนั้นแต่ฉากเวทีทั้งหมดจะร้อยต่อกันมานะผ่านปราการเวลาเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นทั้งห้าองค์ทั้งหมดเนี่ยจะถูกเล่าโดยนักแสดงทั้งหมดที่มาด้วยความรักนะคะมาด้วยใจจริงๆต้องขอบคุณมากๆที่มา แสดงในปราการเวลาในครั้งนี้ The Theatre นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือที่สำคัญที่สุดก็คือนอกเหนือจะอยู่ในเหตุการณ์ในในสถานที่จริงเหล่านั้นแล้วนะคะ ที่สำคัญที่สุดบทเพลงทุกเพลงจะถูกแต่งขึ้นใหม่ แต่งขึ้นใหม่เพื่อให้เหมาะสมในเหตุการณ์ของปราการเวลา The Theatre ค่ะทั้งหมดค่ะ ในนอกเหนือจากการแสดงอ๋อเดี๋ยวพี่ขอพูดเมื่อสักครู่นี้ค่ะอ่ะตกหล่นไปอีกนิดนึงค่ะนอกเหนือจากนักแสดงของน้องๆทั้งหมดแล้วนะคะที่เหลือนี่คุณหลุยส์นะน้องลิลลี่นะคะแล้วก็คุณโอ๊ตรัตวีแล้วก็น้องสปายด้วยนะคะมีดาราอย่างรุ่นพี่นะคะที่ให้เกียรตินะคะอย่างที่บอกนะคะว่า ถึงแม้ว่าเราจะเลื่อนการจัดงานมาสองครั้งนะคะด้วยด้วยด้วยบังเอิญด้วยระยะเวลานะคะที่ไม่ทันเน้นท่านก็ยังให้คิวเหมือนเดิมนะคะว่ายังที่จะ มางานในเทิดพระเกียรติเพื่อเป็นการแสดงในปราการเวลา The Theatre นั่นคือพี่ตู่นพพลกุมารชุนแล้วก็คุณแพนเค้กเขมนิจนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะเมื่อสักครู่ที่ถามเรื่องของ ส่วนอื่นภายในงานนะคะแน่นอนค่ะว่าการจัดงานในครั้งนี้จริงๆแล้วนอกเหนือจากสิ่งที่เรามาได้ รับรู้ถึงประวัติศาสตร์นะคะของจังหวัดสมุทรปราการที่เราผ่านอะไรมาบ้างในช่วงเวลานั้นนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนสมุทรปราการเองและกับสำหรับคนไทยทุกคนตูเชื่อแน่ว่านะคะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ท่านจะได้รับความสุขกับการ ได้ช้อปปิ้งนะต้องเรียกว่าเป็นการช้อปปิ้งดีกว่านะในช่วงเวลาที่ก่อนจะถึงการการชมนะ theater นะคะจะมีสินค้าจากผู้ประกอบการต่างๆ ที่เป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงในจังหวัดสมุทรปราการนะคะที่เราจะให้เป็นตลาดนะคะนครเขื่อนขันธ์เล็กๆของชุมชนสมุทรปราการค่ะมามาได้ค้าขายสิ่งของกัน แล้วก็มาได้ชิมช็อปกันนะคะในวันนั้นด้วยค่ะค่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากนะครับเพราะว่าเป็นละครเวทีครั้งแรกในชีวิตครับปกติก็เล่นละครทีวีมาเป็นสิบปีแล้วครับและเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นเอ่อละคร
อืม ค่ะ
musical ด้วยครับก็ยิ่งแบบเอ่อรู้สึกตื่นเต้นและก็
ต้องร้องด้วย
ใช่ครับต้องร้องด้วยก็
ต้องพูดด้วยเออค่ะ
รู้สึกดีใจมากครับแต่ว่าที่สำคัญครับคือเรารู้สึกว่าเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดประวัติศาสตร์
ค่ะ
ของประเทศไทยเพราะว่าเป็นเรื่องที่อ้างอิงจากประวัติศาสตร์ครับก็คือเรื่องรศหนึ่งร้อยสิบสองครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ได้รับบทเป็นทหารฝรั่งเศสคนหนึ่งครับแต่ว่าก็เนี่ยแหละครับเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต้องไปติดตามชมกันครับครับก็ความจริงเราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับเพื่อนๆเราที่เคยเล่นละครเวทีนะครับก็คือขอคำแนะนำคือเราก็ไม่ทราบว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงแต่ว่าเอ่อเพื่อนๆเราแล้วก็ทางทีมงานก็แจ้งเรามาว่าแบบโอเคคิวซ้อมจะหนักหน่อยแล้วก็เรื่องเพลงเราก็จะต้องซ้อมให้เป๊ะบวกกับว่าเป็นเพลงใหม่ที่แต่งขึ้นมาด้วยครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับก็เอ่อคิวซ้อมก็เทให้อย่างหนักเลยครับ
อย่างลิลลี่ล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้
ค่ะมิลลี่เองก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของปราการเวลา The Theatre เพราะว่าได้ร่วมงานกับพี่ๆนักแสดงแล้วก็นักร้องหลายๆท่านที่มีชื่อเสียงแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ใหญ่ในวงการอย่างเงี้ยค่ะดีใจมากๆค่ะแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานเรื่องราวประวัติศาสตร์นะคะในส่วนของรศหนึ่งร้อยสิบสองให้คนไทยเนี่ยได้รู้เรื่องเรื่องราวไปด้วยแล้วก็ได้มีความสนุกในเรื่องของเอ่อ musical ที่เราจะจัดแสดงขึ้นด้วยอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างในเรื่องรับบทเป็นอะไรคะ
ในเรื่องนะคะรับบทเป็นแม่เอียดค่ะซึ่งเป็นเอ่อเป็นหญิงไทยค่ะในยุคสมัยนั้นแต่ว่าจะมีความอยากรู้อยากเห็นขี้สงสัยค่ะก็จะเป็นตัวแทนของคนดูเนี่ยแหละค่ะที่จะเข้าไปดูเรื่องราวว่าในยุคสมัยนั้นเกิดอะไรขึ้นมาบ้างค่ะ
สปายล่ะคะ
ครับก็สไปรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้อ่ารับใช้จังหวัดสมุทรปราการอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ได้มีโอกาสมารับใช้ในส่วนต่างๆที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวหลายอย่างนะครับแล้วครั้งนี้เนี่ยทราบมาจากพี่แหม่มพิไลวรรณว่าเราจะอ่ามีบทเพลงใหม่ที่แต่งขึ้นให้กับจังหวัดสมุทรปราการด้วยนะครับก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ที่จะได้เป็นเป็นผู้ขับร้องในงานนี้นะครับก็ อ่าแล้วก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของการได้เล่าเรื่องราวของเมืองปากน้ำเมืองสมุทรปราการแล้วก็เรื่องความภาคภูมิใจของเราคนไทยทุกคนในพระมหากรุณาธิคุณด้วยครับ